โอเคครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Blox Fruit กันด้วยนะครับ ในวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ combo ในมือถือ แล้วมาดูกันว่ามีทั้งหมดกี่ combo ที่ผมสามารถทำ combo ในมือถือได้ แล้วสามารถนำไปล่าค่าหัวได้หรือเปล่า โอเค ถ้าหากว่าคุณผู้ชมพร้อมแล้วอะไปดูกันในคลิปเลยครับผม Let's go ครับ โอเคครับผมสำหรับ combo แรกก็จะเป็นสายปืนนะ ผมอัพปืนตันหมัดตันแล้วก็เลือดตันนะ แล้วก็ส่วนของที่แบบไม่ค่อยจำเป็นอ่ะใช้น้อยที่สุดเอามาไว้ในกระเป๋า เช่นผลน้ำแข็งเนี้ยผมแค่เอาไว้ล็อก ส่วนวิธีการทำ combo ก็คือ skill V แล้วก็ถือดาบรอนะปึ๊บปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บยิง เดี๋ยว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 แป๊บนึงเมื่อกี้เน็ตผม ping เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาสมมุติล็อกได้โอเคล็อกได้เสร็จปุ๊บยิงอย่างนี้ แล้วก็ตึ๊บตึ๊บแล้วก็โซอย่างนี้ระเบิด ประมาณนี้แหละสำหรับ combo สายปืน combo แรกในมือถือนะเดี๋ยวทำให้ดูใหม่ สามารถนำไปทำตามกันได้นะครับ ถ้าใครอยากจะทำตามอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเดี๋ยวทำตามให้ดูเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จะทำตามเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกรอบหนึ่งเดี๋ยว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 อันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับ เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษอันนี้ไม่นับสมมติ skill V โดนนะโดนแล้วโซโอเคโดนปุ๊บปุ๊บปุ๊บโซไป ประมาณนี้ ถามว่า combo นี้ช็อตเดียวตายไหมมันก็มีโอกาสตายนะมัน combo เดียวอาจจะแบบอาจจะตายได้ อาจจะตายได้นะ combo นั้นอะโอเค เดี๋ยวเรามาดู combo ที่ 2 กันเลยดีกว่า โอเคครับ ต่อไปเป็น combo ที่ 2สำหรับสายปืนเนาะ ผมก็จะใช้แค่หมัดผล แล้วก็ไอ้หนังสติ๊กอุซบเนี่ย วิธีการ combo ก็คือ skill V ล็อกปุ๊บ มีวิ่งเร็วก็เปิดวิ่งเร็วไปปุ๊บยิงไปทีนึง ประมาณนี้เมื่อกี้ผมโซผิด <laughs> เมื่อกี้ผมโซผิดขอโทษเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ โอเค เดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกรอบนึงเอาใหม่นะรอ cooldown ก่อนนะ เดี๋ยวรอ cooldown ก่อนโอเคตอนนี้ skill cooldown เสร็จแล้วมาเดี๋ยวทำให้ดูอีกรอบนึงวิธีการทำก็ล็อกปั๊บมีวิ่งเร็วเปิดวิ่งเร็วปุ๊บยิงไปทีนึงปุ๊บกดโซไม่ติดอ่ะขอโทษด้วยถ้าโซติดก็จะแบบตัวมันจะอยู่ประมาณนี้ก็ปุ๊บแล้วก็ตามด้วย skill X ใช่แล้วก็ตามด้วย skill X ของ Super Human โอเคนะ ประมาณนี้ ต่อไปเป็น combo ที่ 4 ครับ ดาบ combo ที่ 4 ก็จะเป็นแบบเป็นดาบสำหรับสายดาบนะ จะเป็นดาบโซแคนเดี๋ยวทำให้ดู แล้วก็ผลน้ำแข็งไว้ล็อกหนึ่งใช้ผลน้ำแข็งล็อก แล้วก็หมัด Super Human วิธีการทำก็แบบนี้สำหรับในมือถือปุ๊บล็อกยิง โอเคเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกรอบนึงเดี๋ยวรอ skill cooldown โอเคตอนนี้ skill cooldown ครบแล้วเดี๋ยวรอมอนเกิดตรงนี้ดีกว่า มันง่าย ง่ายดี โอเคตอนนี้มอนเกิดแล้วนะ ให้เราแช่ปั๊บเอาแช่โดนเสร็จใช่ไหม หันมาระยะประชิดเลยครับ ระหว่างล็อกเราก็ขยายหน้าจอ ปึ๊บ แบบนี้มันไม่ถึงขั้นตายเลยสามารถทำให้เจ็บได้ ไอ้สมมตินะเลือดเขาเหลือครึ่งนึงเงี้ยแล้วคุณทำติดทุกดอกเนี่ย ก็ตายได้นะ โอเคต่อมาเป็น combo ที่5ครับผม ดาบที่ผมใช้ก็จะเป็นลินโกคุสำหรับสายดาบนะ วิธีการทำก็แบบเดียวคล้ายๆกับซูซุยหรือเปล่าก็แบบนี้ ตึ๊บ ล็อกรอ ปุ๊บ แบบเร็วๆ เดี๋ยวเมื่อกี้แรกเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ แป๊บนึงรอ cooldown ก่อนเดี๋ยวทำให้ดูใหม่ ระหว่างนี้ก็ตีมอนเล่นๆไปก่อนแล้วกัน ตีมอนเล่นๆไปก่อน ระหว่างนี้ก็รอ cooldown มา โอเคทำแบบนี้น้ำแข็งล็อกแล้วเสร็จ กด skill รัวๆอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ โอ้ไม่ติดอีกแล้วเอ้ยต้องมานั่งทำใหม่อีกแล้ว ไม่นะทำไมไม่ติดเอาใหม่ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่แป๊บนึง เมื่อกี้ทำไม่ติด รอบ3ผมรับประกันเลยว่าต้องติดชัวร์ รอบ3หรือรอบ4วะ เอาเป็นว่าช่างมาแล้วกัน ไม่นับแล้วขี้เกียจนับ โอเค ล็อกปุ๊บอ้าวแล้วทำไมมันอยู่นี่วะโอเค ปุ๊บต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 ุ๊บ ก็ สักทีหนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้โอเคท้ายคลิปนี้ผมมาโชว์อันนี้ดีกว่ามีบั๊กไม่รู้ว่าบั๊กนี้มันทำได้อยู่หรือเปล่าคือบั๊กผลน้ำแข็งที่แบบ ทำให้น้ำแข็งมันใหญ่ขึ้นวิธีการทำก็คือ กดนี้รอเพื่อสมมตินั่นคือศัตรูใช่ป่ะ ให้เรากด skill เนี่ยรอ แล้วก็กดโซปุ๊บกดโซหนึ่งทีแล้วก็ น้ำแข็งใหญ่ขึ้นป่ะ ใช่ไหม หรือตาถั่ววะ ใช่ไหมเอาใหม่เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวหาข้อแตกต่างก่อนแป๊บนึงมันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าวะโอเคตอนนี้ skill cooldown เสร็จแล้วมา กดโซ ทำไมทำไม่ติดวะหรือเป็นเพราะ lag วะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะลองทำให้ติดก่อนแป๊บนึง โอ้ทำไมทำไม่ติดวะหรือเป็นเพราะ lag หรือเขาแก้ bug ไปแล้ววะ เฮ้ย เอาจริงดิ bug ทำมาหากินเลยนะ โอ้จบแล้วมาเดี๋ยวทำใหม่ โอเค โตมาพอดีปุ๊บ ใหญ่ขึ้นไหม มันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอ่ะแยกไม่ออก โอ้ยทำไมมันแหลกจังวะ โซไม่ได้ด้วยโซหมด ทำไมทำไม่ติดแล้วเขาแก้ออกไปแล้วเหรอ เขาแก้แล้วเหรอ ไม่จริง เขาแก้บั๊กตัวนี้ออกไปแล้วงั้นเหรอ ใช่หรือเปล่า แอดมินแก้แล้วหรอหรือยังไม่แก้วะหรือทำไม่ติดวะ โอเคเดี๋ยวผมลองอีกประมาณ 2-3 รอบถ้าทำไม่ติดก็ถือว่าเขาแก้แล้วกัน มาลองรอบที่หนึ่งก่อน ตึ๊บ ใช่ไหมใหญ่ขึ้นไหม มันใหญ่ขึ้นปะ ใช่ปะวะ ทุกทีมันจะแบบใหญ่มากอะแบบ เหมือนคูณ2อะเหมือนคูณ2 skill วิ่งไปอะ คูณ2อะเดี๋ยวจะทำใหม่รอบที่1ถือว่าไม่ติด โอเครอบที่1ถือว่าไม่ติดเดี๋ยวลองดูรอบที่2เผื่อจะติด รอบที่2เผื่อจะติด one two หรือมันเป็นเพราะแหลกวะ เดี๋ยวรอบที่2ก็ถือว่าไม่ติดแล้วกัน เฮ้ยมันทำยากทำเย็นอย่างนี้เลยเหรอเมื่อก่อนทำติดง่ายนะเมื่อก่อนแบบ โซปั๊บตรงนี้ขึ้นตรงที่ผมยืนตรงนี้จุดหนึ่งพอสมมติผมโซตรงนี้มันก็ขึ้นจุดนี้จุดหนึ่ง โห ทำไมอะผมแหลกเหลืออะไรเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ เอามาอีกรอบหนึ่งถ้ารอบนี้ติดก็ถือว่ายังไม่แก้แต่ถ้ายังไม่ติดถือว่าแก้แล้วมา one two three ปึ๊บ ใหญ่ขึ้นเปล่าวะ หรือคิดไปเองวะ ใหญ่ขึ้นไหม คุณผู้ชมสังเกตปะ ถ้าหากคุณผู้ชมอ่ะเห็นว่าใหญ่ขึ้นอ่ะคอมเมนต์หน่อยนะ ตอนนี้ ผมไม่รู้ว่ามันใหญ่ขึ้นหรือเปล่า คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมอย่าลืมคอมเมนต์นะว่าคุณผู้ชมที่เห็น combo ไปทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมทำติด combo ที่เท่าไหร่กันบ้าง โอเคไหม แล้วก็คุณผู้ชมอย่าลืมนะคุณผู้ชมอยากให้ ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเนี่ย คอมเมนต์กันมาได้นะแล้วก็ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมครับชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดปุ่มไลค์แล้วก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ